ไม่ประทับใจนะคะนี่ แต่จริงๆเขาบอกอยู่แล้วล่ะเขาบอกว่ามันเป็นกระดาษบางนะจริงๆเขาบอกอยู่เราอยู่แล้วแต่เราสึก เรา ไม่ได้ดูนะคะเห็นแก่ ของถูกนะคะก็เป็นแบบนี้ นะให้จำไว้นะของถูกและดีไม่มีในโลก มีร้าน20 บาท <laughs> The Empress นะคะก็มองว่าคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้โอ้ยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะเป็นคนที่ อยู่ได้ด้วยตัวเองอาจจะเป็นคนที่มีภาระหน้าที่รับผิดชอบและเป็นคนที่ชอบ service คนอื่นหรืออาจจะเป็นด้วยสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้อง service คนอื่นนะอาจจะไม่ได้ชอบหรอกนะคะแต่มันจำเป็นที่ต้อง service คนอื่นนะ อัดข้างบนก็มีทั้งนกมีทั้งลมแล้วก็มีทั้งเครื่องบินมาเป็นประจำขาประจำเลยเครื่องบิน วันละ 3-4 รอบถ้าอยู่ข้างบน ก็ดีกว่าเสียงอย่างอื่นนะเสียงเครื่องบิน มาบ่อยๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน มาดูกันว่าเขามองคุณเป็นคนยังไงอีก คุณน่ารักคุณดุคุณเลวคุณดีคุณชั่วคุณ <laughs> มีเสน่ห์ทำไมไพ่ไม่ออกมาตามที่บอกมา ก็ลื่นนะคะต้องขออภัยด้วยไพ่ลื่นมาก เป็นกระดาษแล้วยังลื่นอีกนะเขามองคุณเป็นคนยังไงโอ้ เขาบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มี sex appeal สูงเป็นคนที่มี body ที่ดึงดูดมี passion นะคะทางร่างกายต่อเพศตรงข้ามมากๆเลย อาจจะเป็นด้วย บุคลิกคุณเป็นคนที่อาจจะ เวลาคุณโพสอะไรแล้วมันดูมีเสน่ห์หรือเปล่านะคะอาจจะเป็นบุคลิกท่าทางการแต่งตัวได้ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนหน้าตาดีนะ ไม่จำเป็นต้องชวนคนสวยคนหล่อก็สามารถมี sex appeal ได้นะคะไม่จำเป็นต้องไปเปิดเสื้อคอกว้างเห็นนมเห็นอะไร ไม่ต้องโชว์สั้นโชว์อะไรบางครั้งเสน่ห์ของคนเรามันอยู่ที่ บางครั้งก็อาจจะอยู่ที่ความคิดบางครั้งก็อยู่ที่คำพูดบางครั้งก็อยู่ที่หน้าตาบางครั้งก็อยู่ที่ body นะคะThree of Wands คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนมีวิสัยทัศน์เป็นคนมองโลกอะไรที่แปลกกับคนอื่นไป คือคุณรู้ไหมว่านักธุรกิจกับคนที่ทำงาน กับ คือนักธุรกิจระดับสูงกับพ่อค้าแม่ค้าเขามองต่างกัน นะคะนั่นแหละยกตัวอย่างได้แบบนั้นนะคะเห็นภาพไหมคือ คุณอยู่ในเลเวลที่ว่า ความคิดคุณก้าวกระโดดความคิดคุณเขางงว่าคุณมีความคิดแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คือมันทึ่งมากมันน่าทึ่งมากความคิดของคุณเป็นคนที่ คุณจะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่แค่วันนี้อ่ะ คือคุณจะมองไปถึงอนาคตอีก 5 ปี 10 ปี คุณเป็นนักวางแผนตัวยงนะ ถ้าคุณอยู่เรียนทางด้าน คุณคล้ายๆ ถ้าเปรียบเทียบถึงคณะที่เรียนก็เหมือนคุณเป็นพวกบริหารจัดการอย่างเงี้ย แต่จริงๆคุณอาจจะไม่ได้เรียนสาขานั้นก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์อะที่ยาวไกลกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน แล้วก็อาจจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือผันตัวเองออกมา ไม่ได้เป็นคนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนทรงผมนะหนึ่งคลิปจะเห็นว่าเปลี่ยน3ทรง ด้วยความที่ไม่มั่นใจ ในหนังหน้าของตัวเอง พอไม่ได้ไปไหนแล้วมันก็ขี้เกียจแต่งหน้า ขี้เกียจทำอะไรนะคะ Two of Swords เมื่อวานนี้เพื่อนลูกมาก็ต้องแต่ง บีบีนิดนึง <laughs> นะคะ ออกไปส่งนาง ไปขายของกัน Two of Swords Two of Swords คุณเป็นคนที่มีกำแพงนะคะ คุณเป็นคนที่อาจจะปิดใจกับบางเรื่อง เขามองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ เอางี้ดีกว่า เป็นคนสามารถปิดกั้นคนที่คุณไม่พอใจ รู้สึกว่าคนคนนั้นเข้ามาหาคุณแล้ว คุณอาจจะดูคนออก ดูคนเป็น ว่าคนคนนั้นเข้ามาเพื่อหวังผลอะไรบางอย่าง คุณก็จะปิดกั้นคนคนนั้นทันที อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะทำงานในสื่อ